วันหลังจะแกล้งแก้มบุ๋มแบบนี้บ้างวันไหนไม่มีตังค์ใช้เนี่ย ไห่เอาไห่คักๆเอา <laughs> ไอ้โต่ง นี่แม่มันก็เส้นใหญ่ใช่ย่อยนะ ให้มันไปหาเอา วันหลังจะแกล้งแก้มบุ๋มแบบนี้บ้างวันไหนไม่มีตังค์ใช้เนี่ย
ก็ช่วงประมาณ6:30 6 โมงเย็นนะคะก็ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะเราก็ไม่ทันได้สังเกตเขาก็เป็นลูกค้าทำทรงเหมือนเป็นลูกค้าเนาะเดินเข้ามาเลือกซื้อของเสร็จแล้วเขาก็เข้ามาจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ก็เขาก็แบงค์พันนะคะพี่เขาก็มาจ่ายเงินให้หนูหนูก็ทอนให้เขา900กว่าบาทก็ไม่ทันสังเกตว่า
อืม
เขาหยิบแบงค์500ใส่กระเป๋าเขาหรือใส่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ทันสังเกตเนาะเขาก็บอกน้องเนี่ยทอนเงินให้พี่ไม่ครบนะหนูก็
อืม
จะหยิบเงินขี้ดูค่ะว่าไม่ครบจริงๆหนูก็เลยหยิบแบงค์500เขาไปอีก
อืมก็คือเราต้องเสียตรงนี้500
ใช่ค่ะเสียเอง500
เงิน500นี่ที่สูญไปกลายเป็นเราต้องมาฟักใช่ไหมเหมือนค่าแรงเราทั้งวัน อืมความรู้สึกเราเสียความรู้สึกไหมเจอลูกค้าอย่างเงี้ย อืม
ก็ ค่าแรงไม่ถึงด้วยซ้ำ
ค่าแรงไม่ถึงด้วยแต่เราต้องมาฟัก และนี่เห็นว่าเราทำพาร์ทไทม์ด้วยใช่ไหม ก็เหมือนว่ามาทำตอนช่วงปิดเทอมหาเงินไปเรียนอะนะ
ค่ะ
อืมก็ต้องมาสูญเสียตรงเนี้ย
ใช่
อืมอันนี้เราอยากเตือนภัยยังไงมั่งกับคนขายของให้ระมัดระวัง
ก็ อยากเตือนภัยให้พี่ๆที่อยู่เคาน์เตอร์ค่ะดูลูกค้าดีๆบางที เราไม่เห็นจริงๆจังหวะที่แบบว่าเราก้มหยิบของหยิบถุงจะมาใส่ของให้ลูกค้าค่ะมันไม่เห็นจริง
อืม อันนี้เราเสียใจไหมกับเหตุการณ์ในครั้งเนี้ย
เฮ้ยพี่หนูจะร้องไห้
ก็คือจะร้องไห้เลยใช่ไหม
<laughs> จริง
อืมมันคือเสียความรู้สึกเลยนะ ว่าไม่น่ามาโกงเราอย่างเงี้ยนะ อืมแต่แค่เงิน500นะ
ก็ถ้าเป็นเงิน500คนอื่นมันก็น้อยแต่สำหรับหนูที่แบบทำงานนะพี่เงิน500มันก็เยอะนะพี่ค่าแรงวันหนึ่งอะ
อืม แต่เราก็ไม่ได้ไปแจ้งความ
ค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่ายังไงก็ไม่ได้คืน
ใช่ยังไงก็ไม่ได้คืนค่ะ
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ